สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านหัตถะเศรษฐีนะคะ คุณป้าเราเจอกันกี่ครั้งแล้วคะ
เจอกันครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วค่ะ
ครั้งที่สองครั้งแรกคุณป้าสักกับน้องปลาที่ไหนคะ
จ้ะ สักที่นี่ค่ะ
สักที่นี่สักไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ความรู้สึกดีนะมันก็ แบบไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็จากสักไปแล้วก็สักพักลูกก็เอาเงินก้อนมาให้100,000แล้วก็
<laughs>
ในครอบครัวก็ไปเรื่อยๆดีขึ้นไป
อบอุ่นขึ้น
ใช่แล้วก็ได้ไปซื้อที่ได้ไว้อีกหน่อยนึง
อือหือ
สองงานก็คิดดีขึ้นอ่ะ
ถูกหวยไหมป้า
เล่นหวยไม่เป็น
เอาไม่เล่นหวยแต่ว่าคุณป้าได้เงินจากลูกแล้วชีวิตในครอบครัวรู้สึกอบอุ่นความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ใช่ใช่ใช่ดีขึ้นค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เพราะวันนี้พามาอีก3ท่านนะคะ
มา <laughs> มาอีกเอาลูกด้วยเอาลูกมาด้วยเพื่อนลูกมาด้วย
และ อ๋อ
เดี๋ยว
พอลูกก็เห็นว่าคุณป้าดีขึ้นรู้สึกว่า
ใช่
และ
ก็เลยชวนลูกมาบอกเออชีวิตลูกไม่ค่อยดีก็เลยชวนลูกมาด้วย
แล้วใครแนะนำให้คุณป้ารู้จักกับบ้านหัตถเศรษฐีคะ
ก็ เออหัวหน้าที่ทำงานอยู่ด้วยกันเขาเปิดอู่
อ่าฮะ
เปิดอู่ซ่อมรถเขาดีขึ้นไง
เอาเขามาสักแล้วเขาแล้วให้คุณป้าฟัง
ใช่ใช่ก็เลยพาเขาก็พามาครั้งแรก
เอาครั้งแรกป้ามากับเจ้าของ
เจ้าของอู่ใช่
อู่เลย อ่าฮะ
อันนี้ก็ได้มาได้ตัวเองพาลูกมา
ครั้งนี้เขาเป็นของ แล้วคุณป้าเห็นเขาดีขึ้นจริงๆใช่ไหมคะ
เขาดีขึ้นเลยอ่ะ
เขาเป็นยังไงบ้าง
ก็เขามีเงินมีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ
แสดงว่างานดีเงินดี
ใช่ใช่ค่ะ
นะคุณป้าก็โชคดีเหมือนเขาเลย
ก็คือว่าเราไม่ได้เยอะแยะแต่ละมันก็ในครอบครัวอบอุ่นมีมาเรื่อยๆ
มีความสุขเนอะ
ใช่ใช่ไง
จริงๆหลายๆคนก็บอกว่า ความสุขในครอบครัวมากกว่าเงินทองอีกเนาะเพราะเราต้องอยู่กันทุกวัน
ใช่ใช่ไงเราอยู่ด้วยกันทุกวัน ถ้าจุดนั้นไม่มีความสุขก็มี
มีเงินก็เท่านั้นนะป้าเนาะ
ถ้าใช่
เพราะว่าเนี่ยคุณลูกก็มาด้วยแสดงว่าเห็นกับความรู้สึกที่คุณแม่
ก็ ใช่แล้วเขาก็ไปบอกเพื่อน
อือฮึ
ไปบอกเพื่อนเขาบอกว่าจะเดินตามรอยแม่เขาไม่เคยเชื่อถือไง
อือฮึ
บอกเราไม่ได้เอาเยอะแยะคือว่าเอาความสุขในครอบครัวและการเงินการทองเราก็
ราบรื่น
ดีขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่ได้เยอะเหมือนคนอื่นเขาใช่ป่ะแต่ชีวิตดีขึ้นไง
ค่ะ
ก็เลยบอกเพื่อนลูกก็เลยแนะนำกันมา
อย่างนี้คนที่แนะนำป้าก็ดีใจเนาะที่เห็นป้ามีความสุขขึ้น นะหนูก็ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงนะคะมีสิ่งดีๆมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตทำอะไรก็ราบรื่นนะคะขอให้ป้ามีความสุขเยอะๆนะคะสุขภาพแข็งแรงสวยวันรวยวันรวยคืนด้วยนะป้าจ๋าโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> จ้า จ้า จ้าพรปากจ้าจ้า จ้า